เราสองคน ก็ทนกันมา ถ้านับเวลา ก็นานหลายปี และในบางครั้ง ฉันคนนี้ ทำตัวไม่ดี เธอยังให้อภัย ก่อนที่มันจะสายไป ก่อนที่ใครจะมาทำให้คำว่าเราต้องกลายเป็นคำว่าลา ฉันเลยอยากถามเธอว่าที่คบกันมาเธอเบื่อไหม ที่ต้องทน กับคน ไม่เอาไหนอย่างฉันคนนี้ฉันเลยอยากบอกเธอว่านับตั้งแต่ตอนนี้และอีกต่อไป ฉันจะเป็น คนใหม่ ก่อนที่มันจะสายเกินไป ก่อนจะไม่มีเธอ ฉันคนนี้อาจดีไม่พอที่ผ่านมา ต้องขออภัย แต่ฉันสัญญา จากนี้ต่อไป ฉันจะไม่ทำให้เธอเสียใจอีกเลย ก่อนที่มันจะสายเกินไป ก่อนที่ใครจะทำให้คำว่าเราต้องกลายเป็นคำว่าลา ฉันเลยอยากถามเธอว่าที่คบกันมาเธอเบื่อไหม ที่ต้องทนอยู่กับคน ไม่เอาไหนอย่างฉันคนนี้ฉันเลยอยากบอกเธอว่านับตั้งแต่ตอนนี้ และอีกต่อไป ฉันจะเป็นคนใหม่ ก่อนที่มันจะสายเกินไป ก่อนจะไม่มีเธอ ฉันเลยอยากถามเธอว่าที่คบกันมาเธอเบื่อไหม ที่ต้องทนอยู่กับคน ไม่เอาไหนอย่างฉันคนนี้ฉันเลยอยากบอกเธอ ว่านับตั้งแต่ตอนนี้และอีกต่อไป ฉัน จะเป็นคน ใหม่ ก่อนที่มันจะสายเกินไป ก่อนจะไม่มีเธอ ฉันจะเป็น คนใหม่ ก่อนที่ฉันจะเสียเธอไป ก่อนจะไม่มีเธอ